สวยมากวันนี้สวยมากค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ สวยบอกแล้ววันนี้ฉันไม่ได้บวช
เดี๋ยวต้องนั่งนี่ขอแบบนี้
ขออย่างนี้เข้าใจไหมให้มันรู้เรื่องบ้าง
ได้
เออ
แต่ฉากให้มันตรง
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
เกรงมาก
เก่งเป็นผู้ชายเลยเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ลูกแม่ชีตอนเช้านะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะไลฟ์ สวัสดีค่ะ
แน่นอน
สวัสดีเจ๊ปอเจ๊ปอเจ๊แต๊ะ
ปลาอย่าลืมปลาอินทรีทอดปลาเลย
ดู <laughs> อย่าลืมไป
มัวจะมาดูไอ้
มัวแต่เข้ามาดูอะไรไร้สาระเจ๊ทอดปลายัง
เดี๋ยวจะเดินไปตรงนู้น
เจ๊ทอดปลายัง
วิดีโอนะแต่วิดีโอตอนนี้ก็ไปกันหนูไหม
เจ๊ทอดปลายัง
เป็นวิดีโอนะเธอ
ให้มันรู้เรื่องบ้างนะ ตื่นก็ตื่นสาย แดดยังไม่มีเลย มาล่ะ
ไปพี่ก๊อฟ
ไป
นกที่ตื่นเช้าคือนกที่ยังไม่ได้นอนนะคะ
นกที่ตื่นเช้าคือนกที่ขี้เกียจค่ะ
อ่ะแล้วเราก็จะไปเจอกันนะคะงานสุดท้ายแล้วของ
ของวีคนี้
วีคนี้นะคะ
ที่จะตื่นเช้า
กลับบ้านไปขายปลาอินทรีกันเถอะแล้วก็อย่าลืมนะทุกคนตอนนี้ขายปลาแล้วช่วยสั่งซื้อปลาอินทรีหน่อยพิมพ์รหัสปปลา1ใต้คลิปนี้ให้หน่อยส่งกำลังใจนะคะตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานน้อยนะคะ1แพ็ค429
ไป
บาทนะคะ400 กรัมได้ปลาอินทรีทอด 3-5 ชิ้นพิมพ์รหัสปปลา1ใต้คลิปนี้เดี๋ยวเอาตัวอย่างปลาขึ้นให้ดูอุดหนุนปลาหน่อยไปทำงานกันจ้ะวันนี้แฟนถ่ายคลิปให้
ไปจ้ะ วันนี้แฟนไม่ได้อาบน้ำ
เอา
<laughs> ไปจ้ะ เอ้ยพี่ตาเอ้ยพี่ตาเอ้ยเอ้ยไม่ใช่เหรอ
พี่ตาป่วย
พี่ตาวันนี้พี่ตาป่วยนะคะทุกคน เจ๊ปอบอกว่าแดดไม่มี
แต่ไม่มีก็เรื่องของหล่อน
แดดไม่มีก็เรื่องของแดด
กรุงเทพเขาแดดแรง
กลับไปตัวได้ปลานะ
ถ่ายคลิปสวยมาก
ถ่ายคลิปดีว่ะ
คือโดนด่า
โอเค ทุกคน
อุ้ยหล่อมาก
เอ้ยเอ้ยหล่อว่ะ
เอ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้ยวุ่นวายผู้ชายก็จะคุยกันก็เธออยู่เงียบ
พี่ก๊อฟจะหันหาคนขับนะ
ๆใช่ใช่เดี๋ยวมันอันนี้เดี๋ยวมันจะโดนบล็อก
ถ้าหล่อนเป็นผู้ชายก็ไม่มีใครเป็นผู้หญิงนั่นแหละ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยจริงๆวันนี้ดิฉันว่าดิฉันจะกลับไปนอนแต่ดิฉันเห็นทุกคนแล้วดิฉันรู้สึกว่าดิฉันไปด้วยดีกว่า
Energy
เพราะ energy ไม่น่าจะมีเพราะตัวเองดิฉันก็ไม่ค่อยมี energy สักเท่าไหร่ สวัสดีค่ะทุกท่าน
เอ้ยถ่ายคลิปเป็นนี่ว่า
ใช่ไหม
เอาไปตากกทมได้ไหมเจ๊ปอถามเอามาสิ
กทมเขาแดดครึ้ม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 จะมาไม่มีแดดยังไง
ใช่อยู่ในดงผู้ชายค่ะตอนนี้ อ๋อหมายถึงพี่แพรรี่อยู่ในดงผู้ชาย
แรง
ผู้ชายเลยมีแต่ตุ๊ด
มีแต่เกหัวโปก
วันนี้ไปไหนคะ วันนี้ไปไหนก็ได้ค่ะที่อยากไป
ระวังระวัง
บันเทิงกันจริงใช่ค่ะก็คือต้องสร้าง energy ให้กับ
อ๋อนี่ไปทันที
ตัวเองหน่อยอะค่ะเพราะว่า
เนี่ยกินหมูปิ้งได้อยู่เนี่ย
ง่วงเหรอ <laughs> เอาดีๆ
เดี๋ยวไปถึงใกล้ๆก็แวะปั๊มได้
เขาจะกินหมูปิ้งกันละเอ้ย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 
เฮ้
เอ้ยเอากินอะไรอ่ะ
ย
เขาไม่ได้เขาไม่ได้โฆษณาเราไม่ต้องให้เขาดู
พอหันกล้องมามี energy ทันทีเลย
<laughs> เขาเรียกว่าดาราเวลาอยู่หน้ากล้อง energy มันจะมานะคะทุกคนเราก็เลยต้องแบบว่ามี energy สวัสดีค่ะเต้าทู สวัสดีนะคะขอ energy ตอนเช้าหน่อยนะคะงานเช้างานสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเชื่อดิฉันหรอกเราคอยดูเดี๋ยวก็มีอีกดิฉันได้ยินเขาว่างานเช้างานสุดท้ายมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว อย่ารับงานเช้านะ ก็มีงานเช้าฟอร์ดกินฉ่ำเอ้ยหล่อเลยอ่ะเขาหล่อเลยฟอร์ดอ่ะสวัสดีค่ะพี่สุสวัสดีค่ะ <laughs> ทุกคนอยู่หน้ากล้องจะมี energy นะคะ วันนี้พี่ตาป่วยค่ะพี่ตาป่วยอย่างเงี้ยแหละค่ะต้องโดนฉีดยาเดี๋ยวหนูจะฉีดให้คืนนี้
พอ อุ้ยพี่ก๊อฟระวังนะ
กล้องโคตรน่ากลัว
พูดในไลฟ์ด้วยอ่ะ
ก็เอาทำไมอ่ะก็เราเป็นหมออ่ะเราฉีดยาได้
คำว่าชออีดออ่ะ
เว้ยวุ่นวาย
ถ้าเป็นในกล่อง ไปแล้ว
I love TikTok I love TikTok เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยไปหรอกเพราะว่า TikTok มันเลิศ TikTok มันรักฉัน สวัสดีค่ะ
พอพี่ก๊อฟลงไลฟ์ปุ๊บทุกคนก็จะหมด energy
<laughs> ทุกคนต้องมี energy นะคะหล่อมากปกรณ์แม่แดงบอก
ขอบคุณครับ
มาเช้ามาก
เออปกรณ์มันถ่ายคลิปเป็นว่ะ
ปกรณ์นะนอกจากเป็นคนไม่หล่อเป็น
เออมันถ่ายคลิปเป็นเฉยเลยอะ
ได้ไหมล่ะ
คนไม่หล่อแต่ถ่ายคลิปได้
ไม่ได้โฟกัสอะไรนะกลัวมันเบี้ยว
เอ้ยปกรณ์เขาเป็นคนไม่หล่อนะแต่เขาถ่ายคลิปได้
เออ
เจ๊ป้อบอกมาปักตะไคร้ทีโอ้ยเจ๊ไปปักอะไรเดี๋ยวน้ำก็ท่วมหรอก
เร็วๆรีบทอดรีบอะไรลูกค้าเขารอของ
เขารออยู่เจ๊
ให้มันนั่งเล่นแต่โซเชียลจ้างมาทำงาน
จ้างมาทำงานนะไม่ได้จ้างมาดูฉัน เห็นฉันไลฟ์แล้วเข้ามาดูเห็นคนสวยไลฟ์ไม่ได้เลยเจ๊ปอเดี๋ยวตลอดเลย AR AR เดี๋ยวต่อไปให้ใช้โนเกียแบบ3310นะไม่ต้องเข้าไปดูเลยสักอย่างอ่ะ ได้ไหมประจันของนายสวัสดีค่ะรอแดดอยู่พวกรอแดดอยู่
ไม่ต้องรอตากก่อนไปเลย
อ๋อแม่ดวงจิตสวัสดีค่ะหนูอ่านผิดขอโทษทีค่ะ
ตากก่อนแดด
ตาก่อนแดดเลย
เอ้ย อ๋อง่วง เชื่อไหมว่าขึ้นรถตอน5 ทุ่มอีคนข้างๆกลไม่ได้หลับเลย คือพอมันเป็นรถทัวร์ สิ่งที่เราจะต้องกลัวที่สุดนั่นก็คือไม่นั่งกับคนมีอายุ
อืม
ก็คือนั่งกับคนกลสรุปว่าดิฉันนั่งกับคนกลค่ะดิฉันก็ไม่ได้หลับ ก็คือมาถึงกรุงเทพก็คือนั่งก็คือกลัวนอนเนี่ยแล้วก็หลับไม่ตื่นก็เลยนั่งรถมาที่โรงแรมเลยตอน 5:30แล้วก็ทักบอกพี่ตาอยู่ข้างล่างแล้วดิฉันก็หลับโชว์บนโซฟาไปเลยค่ะเมื่อกี้เชิดคนจีนเดินไปเดินมาดิฉันก็ไม่สน
เวลาพี่กอฟนั่งรถทัวร์พี่กอฟกลัวแค่นี้เหรอ
ก็กลัวจะไม่ได้นั่งกับผู้ชายไม่หล่อ แต่ก็ตั้งแต่ประสบการณ์ที่นั่งรถทัวร์มาไม่เคยนั่งกับผู้ชายหล่อเลยแล้วก็นั่งกับ คนมีอายุแล้วก็คนกล
ก็หล่อนก็มีอายุหล่อนก็นั่งกับคนมีอายุก็ถูกแล้ว
แล้วด้วยความแบบสออวยอ
เออ
อีหูฟังฉันก็เสือกแบตหมดก็เลยไม่ได้ฟังก็เลยฟังคนข้างๆกลสวัสดีค่ะ
อ๋อ
ฟังให้เป็นธรรมะไปพี่ก๊อฟ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ก็แต่สิ่งที่ขอเจอรู้ไหมเจออะไร
เจออะไรเจออะไรเอ้ย
เจอคนที่นั่งกินที่ มันจะมีที่วางมืออย่างงี้ใช่ปะ
อ๋อแล้วเขาก็มือมาอย่างนี้เหรอ
เออแล้วเขาเอามือมาวาง
อ้าวไม่แล้วฟอร์ดขึ้นของนครไม่ใช่เหรอ
ขึ้นของนคร
อ้าวมันก็ต้องที่ใหญ่สิแล้วทำไมเขามาวางเรามาเป็นตู้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ครับฟอร์ดขึ้นบางทีก็ได้
ถูกไงคือแบบถูกไงแบบ low class เดี๋ยวนี้เขามีแบบ platinum premium แบบนั่งแบบเบาะใหญ่
โอ้ ถ้าให้กลับแบบนั้นมันก็11 โมงไง
ๆอ๋อเราต้องกลับ
แล้วก็รอบอีกที
อ๋อเราต้องกลับดึกๆใช่ไหมอ๋อเนี่ยเห็นปะล่ะ
ก็นั่งอย่างเงี้ย
น่าสงสารนะเวลาฟอร์ดมากรุงเทพมาจันทีนึงอ่ะแทนที่จะมีคนไปรับน้องมีเอาผ่าแต่ก็ไม่มีคนไปรับ
แต่นั่งสบายแต่นั่งสบาย
สบายจริงเปล่าเออ
บางรอบ
เออเออเฮ้ยแต่ฟอร์ดตัวเล็กไงไม่น่าจะมีคนกินที่ไปไหนคะไปทำงานค่ะคุณ
ไปไหนก็ได้ค่ะไม่ต้องถาม
อุ๊ย ไปทำงานค่ะไปทำงานค่ะไปทำงาน เมื่อคืนทั้งพี่แพรรี่ทั้งพี่ตาก็ไลน์ตามฉันใหญ่เลยค่ะกลัวฉันไม่กลับ
มีเคยเรียนพี่ก๊อฟนี่มันสลวนจริง
กลัวฉันไม่กลับนะคะ
จะสวยที่สลวนจะดีแล้วแต่งหน้าได้อยู่อย่างถ้าแต่งหน้าไม่ได้ไม่มีประโยชน์เลย
จริงเหมือนพี่ประกรณ์ศักดิ์หล่อแท้เลยอ่ะถ่ายคลิปได้อย่างเดียวเลยอ่ะ
เออ
เอ้ยถ่ายคลิปได้อ่ะ
ดูแล้ว
สวัสดีค่ะเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนคุยกันไปแป๊บนึงก่อนนะเพราะจะง่วง จะหลับชวนคุยหน่อยเร็ว
เออจริง งั้นแหละ
ชวนคุยกันหน่อยนะคะเพราะไม่งั้นจะหลับค่ะ จริงๆบรรยายแป๊บเดียวนะอาจารย์เป็นคนบรรยายแป๊บเดียวเนาะ
เวลาผ่านไปเร็ว
เออพูดนั่นนี่นู่นไปเรื่อยเปื่อยแฉะ
ยังไงวะ
<laughs> พูดไปเรื่อยเปื่อยแฉะไงพูดไปทั่วทิศทั่วแดน <laughs> เวลาฟังอาจารย์บรรยายมันไม่หลับนะเพราะพูดไปทั่วทิศทั่วแดนสวัสดีค่ะแม่
แก energy เยอะไงแกมันใหญ่อะ
ง่วงมากเดี๋ยวเจอกันวันที่29นะคะวันที่29ก็จะง่วงๆแบบนี้เอาแต่เรางานบ่ายไม่เป็นไร
อะไรอีกอะ
เหนื่อยมาก
มี โรงเรียนเดียว มี
ใช่ไปเลยโผล่ไปเลยพุ่งไปเลยเฮ้ยพุ่งไปเลย
โรงเรียนผมดีมีข้างหลังไปข้างแล้ว
พี่ก๊อฟไปทุกที่ที่มีถนนใช่ค่ะไปทุกที่ที่มีถนนก็ได้นั่งกับหล่อกับคนหล่อแล้ว ออกกับพี่ตาล่ะคะสู้ๆค่ะแม่สู้ๆประกรณ์ศักดิ์ขนาดอยู่ข้างหลังยังดูดีเลยดูดิ
ไม่จริงอ่ะพี่ก๊อฟหน้าอย่างมืดเลย
เออดิเฮ้ยเฮ้ยมืดอะไรอ่ะเมื่อกี้เขากินวิตามินไปหน้าเขาใสเลยเห็นปะล่ะ
นะโอ้ย
ต้องเข้าแล้วนะคะวิตามินที่เป็นแบบว่าที่มันเป็นแบบว่าลิควิดอ่ะ
ขอหนึ่งรูปอะไรอีกอะ
รูปสวยๆ
ทำไม
แบบตื่นเช้าแบบว่า
เอ้ย
วางอะไร
ทีวีติดคอนเทนต์อะไรไปเรื่อยเปื่อยแฉะ แล้วเมื่อวานนะคะฉันไม่ทำงานนะช่างผมก็ติดคอนเทนต์นี่เขาจะขึ้นเวทีอยู่แล้วมัวแต่ไลฟ์สดคุยกับใครก็ไม่รู้โอ๊ยผมก็ยังยีไม่เสร็จ กระเทยอะเนาะคนกงคนแก่ไปกับเขาไปหมด ติดโซเชียลอะไรก็ไม่รู้
ทุกวันนี้เนาะ creator
จริงค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กันเป็นเพื่อนก่อนนะคะเดี๋ยวอีกสักประมาณ20 นาทีถึงค่ะแล้วค่อยลง <laughs> อย่าลืมไปอินซีนะคะคุณขา ปลามันบอกว่าโอ๊ยถึงหน้ากูอีกแล้ว เวลา เออ <laughs> ตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานแล้วแต่ฉันขอตื่นสายดีกว่าเพราะฉันอยากหลับ นะคะขอหลับดีกว่าค่ะ เอ้ยวันนี้แฟนถ่ายคลิปให้ว่าถ่ายดีด้วยอ่ะ แฟนถ่ายคลิปให้ด้วยกล้อง iPhone 17 นะคะ Pro Max นะคะ256เหรอ
สอง1 เทราไบต์
เอ้ย
1 เทราไบต์
สวัสดีค่ะวันนี้ไปไหนคะวันนี้มีงานบรรยายค่ะ วันนี้มีงานบรรยายนะคะอาดูแบบชิมาแตะ
ทำไมรถโล่งจังวะ
ตอนเช้า
เขารู้ไงว่าเราจะมา ไม่แต่มันเป็นขาออกอาจารย์ดูขาเข้าฝั่งนู้นสิ
อ๋อ
ให้ประกรณ์ขับแทนพี่ตะค่ะโอ้ไม่น่า
ขับได้ขับได้
จะถึงหรอกค่ะไม่น่าจะถึงหรอกค่ะ นั่นนั่นเอาแล้วเอาแล้วอีกแล้วเอ้ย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  มันต้องมีอะไรให้เล่นทุกวันเนาะ
ครับ
ประกรณ์ลองคิดคอนเทนต์เองดิแบบว่าเหมือนลองแบบหาเพลงแล้วมาคิดเองอะ
ได้
แบบว่าไม่ต้องแบบว่าไปตามคนอื่นเขาอะ
morning นะครับวันนี้จะพาพี่แพรรี่ไปปฏิบัติธรรม
เฮ้ย
ปฏิบัติธรรมบ้าอะไรล่ะไปบรรยายธรรม
เอา เอาเหรอ
เอ้า
นี่นักบรรยายดูหัวดิหัวสูงมาก
เป็นคนหัวสูงไงครับเป็นคนแบบมีสมองเยอะโอเคจบละ
เออเป็นคนหัวสูง เอออะไรอ่ะ
จบละ
นะคะเป็นเรื่องราวดีๆของตอนเช้านี้8 โมงเช้าเอาจริง8 โมงเช้านี่เพิ่งเคารพธงชาติเองนะคะ
ไม่สวยเลย
เอาล่ะดาว TikTok เริ่มแล้วใช่ค่ะเขากำลังเริ่มกันแล้วค่ะ
ขอบคุณที่
ใครช่างเซล
พี่สุภัตราค่ะ ดิฉันตื่นมานะคะถ้าสมมติว่าเป็นช่วงหน้าเทศกาลหน้าขายของนะคะถ้าไม่แบบว่ากดตะกร้าก็จะขอบคุณที่กด1กด2ของแกไปเรื่อยเปื่อยนะคะ
หล่อนไม่ใช่แม่ค้าหล่อนไม่เข้าใจ
นะคะ
เพราะทุกออเดอร์มันคือเงิน
จริงค่ะทุกคนค่ะกดตะกร้าด้วยนะคะไปกดสั่งด้วยนะคะไปกด1กด2ในของนางด้วยนะคะ
ใช่นะครับ
สวัสดีค่ะคุณกอฟสวัสดีค่ะพี่วีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน่ารักมากน่ารักมาก เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะเมื่อกี้คุณพี่ที่ส่งของขวัญเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ <laughs> ตัวอย่างที่ดีนะคะมีค่ามากกว่าคำสอนนะคะ
เออดูกันเฉยๆดูทำไม
นะคะเราจะดูกันเฉยๆไม่ได้หรอกนะคะดิฉันพูดดิฉันก็เหนื่อยนะคะ
เช้าที่สดใส
น้องตาไปไหนพี่ก๊อฟพี่ตาอยู่ข้างๆค่ะคือเอาจริงๆพี่ตาจะไปไหนแล้วพี่ตาก็ต้องอยู่ข้างๆอุ้ยแม่ขอบคุณค่ะโอ้โหแล้วใครจะขับถ้าพี่ตาไม่อยู่ข้างๆแต่ดิฉันแพนไปไม่ได้ไงเพราะว่าถ้าดิฉันแพนดิฉันจะโดนบล็อก
เออแต่จริงนะเวลาเราทำอะไรที่ช่องมีคนถาม
เขาจะไม่เห็นคนขับ
พี่ก๊อฟล่ะพี่แพรรี่ล่ะ
อุ้ยขอบคุณนะคะแม่เก๋ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอให้ส่ง ผลบุญนี้ให้สวยยิ่งวันสวยวันสวยคืนนะคะพี่ก๊อฟหน้าใสมากออกฟิลเตอร์ค่ะเอาออกมาหน้าก็เลี้ยหัวค่ะ
จริงถ้าโลกนี้
ไม่ต้องบอกเขาก็รู้
โอ้ย
ไม่มีฟิลเตอร์จะทำไงวะ
อุ้ยแต่ประกรณ์ไม่ต้องใส่ก็หล่อเอ้ย
นี่ก็อยู่ในกล้องแล้วก็ชมเนอะ พออยู่นอกกล้องปุ๊บ
ฉันไม่เคยว่าประกรณ์ศักดิ์ค่ะ จะบอกให้ลูกได้
ไม่ได้หรอกคุณก๊อฟ
สาธุ
แต่ไม่อยู่ในกล้องเอวกัน
ไปกำแพงเพชรเลยค่ะเพิ่งกลับมาค่ะคุณพี่ขาไม่ไปแล้วก็กำแพงเพชรนะคะเหนื่อย
อ๋อบ้านเขาอยู่ระยองหรือเปล่าหรือไม่ก็อยู่พัทยา
โอ้ยพัทยาไม่มีหรอกค่ะพัทยามันใจร้ายมันไม่เลิศ
จริงเหรอ
พัทยากับสารคามมันไม่เลิศ
ขอใครสักคนที่เข้ามา และไม่หวังเงิน
อุ๊ยแรงมาก ทำไมแรงอย่างนี้ล่ะคะแสดงว่าอ่าน FC ตัวยงเหรอคะเนี่ย
ใช่พี่แพรรี่ FC ตัวยง
ฮะคือเป็น FC ตัวยงฉันเหรอ
ที่รักจริงและไม่หวังเงิน
แล้วพี่ก๊อฟอยู่กำแพงเพชรพี่แพรรี่รู้หมดเลยนะ
รู้สิเลยโทรตามกลัวฉันอยู่ตรงนู้นไง
นั่งถึงแล้วนั่งถึงแล้ว
กลัวฉันอยู่ตรงนู้นไงเรียกว่าพี่กอล์ฟพรุ่งนี้กี่โมงนะปกติก็ไม่เคยจะกี่โมงกี่ยามกับฉันหรอกนะ
กลัวเท
เราต้องไปเตรียมกับพี่ตาพี่ตาถามพี่กอล์ฟพรุ่งนี้อย่าลืมนะแหมเตรียมกันดีนะ ฉันรู้ค่ะ
เออ
มีวันนั้นแหละฉันเบอร์
ไม่ได้หรอกก็บอกนี่กดเลยก็คือบอกไอ้ตาเลยว่าถ้าก่อนวันงานอยากจะคุยอยาก
หรือว่า
วันนั้นฉันเบอร์มาก
คุย ให้โทรเลย
อ๋อ
ให้โทรย้ำ
แม่
เออ
ไม่ได้หรอก
พอกระเทย ดีเหรอดีเหรอดีเหรอแม่พอกระเทยอะเนาะมันจะวุ่นมันแบบมันจะงงๆไง
ใช่ใช่ชัวร์ไง ใช่
กระเทยมันจะแบบว่างานมันเยอะกันมันจะงงๆนะคะทุกคน
กิน เยอะพี่ก๊อฟ
คุณเห็นพระแล้วอยากใส่บาตร
ก็ใส่ข้างๆไปสิ
มุยแรงมาก
ใส่ชีไปก่อน
แรงมาก
ใส่ข้างๆไปสิหัวเราะช่ำขอบคุณค่ะ
ไป
ปกรณ์ศักดิ์เขาบอกว่าเห็นพระอยากใส่บาตรดิฉันบอกว่าใส่ข้างๆไปสิคะ
เห็นไหมเห็นไหมล่ะ ดูดิทุกคนอ่ะ
ทำค่ะทำค่ะ
บล็อกกดบล็อกกดรายงาน
ไม่มี
เอาแล้ว
ไม่มึนค่ะแม่29นี้แล้วจำได้ค่ะทุกอย่างจะไม่มึนค่ะจะมึนแค่งานพี่แพรรี่อย่างเดียวค่ะ
29นี้คืออะไร
เมื่อ29นี้พี่กอฟไปถ่ายงานลูกสาวลงนางสาวไทย
อ๋อ
นะคะฝากเชียร์ด้วยนะคะนางสาวไทยจังหวัดไหนเดี๋ยวไปดูกันอีก
แล้วก็ต้องหยิบไปจันอีกนะ
นางสาวไทยจังหวัดไหนเดี๋ยวเตรียมตัวกันอีกนะคะยังไม่ทันได้หายเหนื่อยเอาอีกแล้วค่ะ นะคะฝากด้วย
ยันเนาะก็เธอเนี่ยอยู่กับการส่งประกวดกันเนาะ
เออพี่ก๊อฟ
วีน
ขยันส่งประกวดขยันเวทีนั้นเวทีนี้
เราได้ไหม
เก็บเงินไว้เลี้ยงตัวเองตอนแก่กันบ้าง หมดเงินกับการส่งลูกสาวประกวดขยันประกวด
ไม่อย่าพูดอย่างนี้สิ
มึงก็ไม่ค่อยจะได้กัน
ไม่
คุณเล่นนะครับคุณเล่น
อย่าพูดอย่างนี้สิคะเดี๋ยวมันไม่มีคนกดตะกร้าเข้าใจไหมเราต้องช่วยบอสช่วยแม่ปุ้ยไม่มีคนกดตะกร้าทางบอสทางแม่ปุ้ยเราต้องช่วยเขา
อ๋อเหรอ โอเค เอาโอเค ไป ช่วยกดตะกร้านะคะ
ใครขับรถโอ้ยพี่ตาขับค่ะถามจริงใครจะขับรถ ดิฉันขับอยู่ค่ะ
อ้าวแจ๊ดมึงงงอะไรเนี่ย
ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ
มาดูพี่ตาแกป่วยอ่ะ
จริงเลยไม่มี energy เลยอ่ะ
เออแกแบบ
นะเดี๋ยวเราจะโรทูกันละ
เดี๋ยวจะได้กลับไปตายที่บ้านแล้วโอ้ยไม่ใช่กลับไป
อุ้ย
อุ้ย
พักฟื้นที่บ้าน
ผมไม่ตายคนเดียวแน่นอนนะ
อุ้ยแรงอ่ะแรงอ่ะอุ้ยนี่จะสวยนะเนี่ย
ไม่ก็ไป ก็ไป
สวยเนาะสวยว่ะ ไม่ใช่เป็นคนตั้งนะคนตั้งแมรี่
จริงเหรอ
ใช่ เขาบอกว่าโอ๊ยใช้ฟิลเตอร์อะไรก็ไม่รู้นางก็ตั้งอันนี้มาเธอก็เลยไม่ได้เปลี่ยนตั้งมาเรื่อยเปื่อยเลยเนี่ย เปลี่ยนตั้งมาเรื่อยเปื่อยเลยเนี่ย พี่ตา
ไปใส่
เสียงไปแล้วนะคะ
แต่เวลางานวันอันนี้แล้ววิสุดท้ายของงานแล้วงาน
อุ้ยหายง่วงเลยว่ะ หายง่วงเลยอ่ะพี่ก๊อฟ
นะ
จริงหายง่วงเลย
จริงเหรอหายง่วงใกล้ถึงแล้วนะทุกคนรอแป๊บนึง
เออ
ใกล้แล้วนะคะ
ถ้าเมื่อกี้พี่ก๊อฟไม่มานั่งอึนแน่
สวยคู่กับหล่อคู่ใช่ค่ะ
ใครพิมพ์ล่ะ ส่งของขวัญมาด้วยสิลูก
เอ้ยอยู่เป็น <laughs> นะคะตัวอย่างที่ดีนะคะ
เออ ใครพิมพ์ทีหลังใครพิมพ์อะไรมาล่ะเตรียมเลยนะ
ทำไม
ต้องแบบไม่กดตะกร้าก็ต้องกด
ใกล้แล้วนะคะ12 นาทีจะถึงแล้วทุกคนใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
นะ
ใกล้แล้ว12 นาทีจะถึงแล้วทุกคนรอก่อนแป๊บนึง
ก็งงแล้วไม่ติด
ปกรณ์หล่อ
ตาโกเราจะติดนี่ก่อน
อุ้ยเขาหล่อเขาอยู่แล้ว เราเอาฟิลเตอร์ออกสิ น้องฟอร์ดต้องขับแทนพี่ตาแล้วไม่ได้หรอกค่ะอย่าเลยพี่ตาขับแหละค่ะดีแล้วไม่รู้จะ
อะไรเนี่ยให้คนขับเหรอ
โอ้ยจะถึงหรือเปล่าถ้าพี่ฟอร์ดขับอ่ะ
ตรงนี้มีตำรวจนะ
จริงเหรอ
ตรงทางด่วนมันเราไปตรงนู้นมันไม่ได้ไป
มันมี มันไม่ถึง
ตรงนี้ไม่ติดเลย
เออว่ะ
เดี๋ยวแวะปั๊มได้นะ
ใช่ เออหมายเขาหิวไง
ทันอยู่ 9 โมง
มีอะไรจะ
เออหิวหิว
หิวสิ
หิว
ข้อดีของเราผ่านเลยนะ
หิว
ให้มันอยู่ในเลนได้เลยสบาย
สวัสดีค่ะ
หิวหิว
พี่แพรรี่เขาหิวเขาบอกว่ามีเวลาเขาจะกินหมูปิ้งสักประมาณโล2 โลนะคะรอก่อนแป๊บนึง
อยากกินข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียวประมาณกระติบนึงใหญ่ๆอ่ะ
ง่วงง่วงง่วง
ไม่เขาบอกกินข้าวเหนียวแล้วยิ่งง่วงใช่ไหมต้องถามคนอีสานเพราะพี่ไม่รู้พี่เป็นคนกรุงเทพ
ใช่ เออเขาเขมร
อ๋อเหรอ
อุ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่คนไทยเด้อ
ไม่แต่ว่าที่ฟอร์ดลงอ่ะพี่กำลังจะเม้นเลยนะเออมีความเป็นเขลนหมูนแบบมากเลยเนาะตอนเด็กๆอะเนาะหน้ามันไปแบบมันไปทางนู้นอะเนาะ
พอเหรอ
เออใช่ที่ฟอร์ดลงอ่ะไม่รู้ใครลงอ่ะฟอร์ดเป็นไอ้นี่หรอเพจไอ้เป็นอะไรนะแอดมินเอามาลงใช่ไหมหรือว่าฟอร์ดลงเอง
เอาเหรอพี่ก็เห็นเหรอ
ไม่ใช่ไอ้เพจประกรณ์ศักดิ์หล่อแท้คือของใครของฟอร์ดฟอร์ดทำเองหรือว่ามีคนอยู่เบื้องหลัง
นั่นแหละ พอร์ตเลย ไอมีคนดูให้
แล้วฟอร์ดก็เป็นคนลงรูปด้วยใช่ไหม
แต่ใช่แต่เมื่อวานอะกำลังจะเอารูปออกจากโทรศัพท์ใช่ไหมจะลบออกหมดเลยใช่ผมก็เลยเอาลงไว้อย่างน้อยแบบเอออยู่ในเฟซยังดี
แล้วเห็นตอนรูปเด็กๆใช่ไหม เออใช
เห็นเนาะ
่
เหมือนเนาะ
ใช่เหมือนเขลนหมูน
มาไกลไหมล่ะ
ไม่เท่าไหร่ มาแบบนิดๆมาแบบว่าเหมือน
ขอหยิกหน่อย
<laughs> มาแบบประมาณ100 เมตรคุณขาปกรณ์แอบใส่เสื้อแฟนหรือเปล่าอุ้ย
เขามีเสื้อคู่ครับ
เขามีจะใส่ยังไงล่ะคะนี่ตัวเล็กของพี่แพรรี่ใส่ใหญ่กว่านี้ค่ะคุณพูดเลยก็ไม่อุ้ย
ใส่เสื้อคู่เหรอใส่เสื้อแอบใส่เสื้อแพรรี่เหรอไม่
นี่เสื้อตัวเล็กค่ะพี่แพรรี่เขาใส่ตัวใหญ่
ส่วนมีเหมือนกัน
ฟอร์ดเห็นพระอยากใส่บาตรพี่ก๊อฟเห็นพระแล้วร้อนไม่ร้อนค่ะเห็นพระแล้วอยากกอดโดยเฉพาะพระวัดใหญ่
ไม่พี่ก๊อฟเห็นพระแล้วพี่ก๊อฟอยากตายให้พระสวด
ๆไม่ได้อุ้ย แรงมากฉันให้เธอสวดกันเลยพี่แพรรี่ สวัสดีค่ะเจ๊ฟิล์ม ชุดสีม่วงพี่ฟิล์มชุดสีม่วงลืมพิมพ์บอก ชุดสีม่วงบอกในไลน์นี้เลยชุดสีม่วง หล่อขึ้นทุกวันพี่ประกรณ์อ่ะอุ้ยหล่อเลยเลยล่ะ
ทุกวันนี้พี่แพรรี่หล่อกว่านะ
ใช่ทุกวันนี้พี่แพรรี่หล่อเขาหล่อแล้วทุกวันนี้เขาจะมีเมียแล้ว
เพราะว่าเขาแบบ ผมยาวจมูกโด่ง
เอ้
จัด
ยอยากหมกโด่งไหมล่ะ
อยาก
ไปพี่แพรรี่พาไปหาอาจารย์จำรูน
ไม่ต้องนะรอแล้ว
เออไม่ใช่หรอกว่าฉันไปเยอะไงบอกว่าพี่ก๊อฟมาทำจมูกให้เขาบ้างนู่นนี่นั่นกลัวไงเดี๋ยวพาแฟนไปทำไง
อ๋อก็
ทำจมูกให้แล้วก็หนีกันไปหมด สองนั่งสามนั่งแล้ว
สนุกไหมคะสนุกมากสนุกค่ะสนุกกำแพงเพชรไปการ์ตูนอุ่นใจค่ะ10 คนสุดท้าย สีม่วงนะพี่ฟิล์มชุดสีม่วง แต่มันจะเข้ากับผู้ชายไหมไม่รู้ผู้ชายก็ใส่สีขาวสีแล้วก็ว่าไป
ไปดูเกมนี้
ช่างผมน่ารักค่ะพี่กอฟช่างผมน่ารักใช่แต่ไม้ได้ระเบิดน่ารักหล่อด้วยอยากเป็นแฟนเหมือนกันแต่ว่าไม่กล้าบอกเขาหรอก
ปากเลย
แต่มีแฟนเป็นช่างผม
เอาเลย
ที่ไม่ใช่ป้าโอ๊ตนะฉันบอกก่อน
มาโอ๊ตเลย
ไม่ได้ ป้าโอ๊ตไปขายไก่อะค่ะดีแล้วค่ะไม่เอาช่างผมที่ชื่อโอ๊ตนะคะโอ๊ตเล่าเรื่องอะค่ะ
อ๋อ
นะคะไม่เอานะคะสวัสดีค่ะพี่ต้อยต่อยใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอ้ยหล่อไปเขาหล่อว่ะ
ถ่ายทาง
เอ้ยนั่นนั่นก็ถ่ายทางมาละเอ้ยนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น เอ้ยดูทำหน้าหล่อใส่เอออุ้ยพี่ฟิล์ม หล่อนเก็บตังค์ไว้เถอะหล่อนไม่ต้องมากดหรอก เห็นผู้ชายไม่ได้เลยนะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะแต่ว่าตัวอย่างที่ดีก็แบบเมื่อกี้นะคะที่กดหัวใจอะไรมาใดๆก็ว่ากันไป นะคะ อีก7 นาทีถึงแล้วคุณเดี๋ยวเขาจะไปแวะซื้อนู่นนี่นั่นกันก่อนเพราะพี่แพรรี่เหมือนเสียงท้องร้องแต่รถไม่ค่อยติดเลยเนาะวันเนี้ย
วันนี้วัน
วันนี้วันพุธใช่วันนี้วันพุธ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ปั๊มน่าอยู่ฝั่ง
ไปงานไหนคะวันนี้วันนี้มางานที่ แจ้งวัฒนะจ้าพี่ฟิล์มเราเจอกันประมาณเที่ยงเที่ยงเนาะเที่ยงเที่ยงไหมหรือยังไงหนูต้องซ้อมก่อนหรือเปล่าวันที่27อ่ะ ต้องซ้อมก่อนหรือเปล่า เอาวันนี้วันอังคารเหรอแม่ตายแล้วทุกคนพิมพ์มาว่าวันอังคารเต็มเลยอ่ะ
เอาเหรอ
วันอังคารค่ะลูกวันอังคารค่ะวันอังคารค่ะวันอังคารค่ะแสดงว่าทุกคนตั้งใจฟังดีค่ะ
ทำไมมัน
ตอนเรียนอ่ะ เคยเห็นไหมเวลาที่คุณครูเขาพูดผิดอ่ะแล้วเด็กไม่แย้งแสดงว่าเด็กไม่ได้ตั้งใจแสดงว่าอันนี้ทุกคนตั้งใจฟัง วันอังคารค่ะแม่เขาบอก เดี๋ยวหนูไปซ้อมก่อนพี่ก็มาเที่ยงเที่ยงก็ได้เดี๋ยวพี่ไปเที่ยงเที่ยง
ขอสอนเด็กตลกบ้าง
เดี๋ยวพี่ไปเที่ยงเที่ยง
ฝั่งนี้ไม่มีปั๊มเลย
ชื่อชุดสีม่วงจะเป็นผ้าแบบผิวๆเป็นอะไรอารมณ์ของพี่หมีอำลาปีที่แล้วทรงเดียวกันแต่ของเราไม่มีขนนกแบบนั้นเลยเป็นอารมณ์สีม่วงไปเปิดดูของพี่หมีบอกแม่แองจี้ว่าเหมือนของพี่หมีปีที่แล้วสีขาวแต่ของเราเป็นสีม่วงแบบม่วงพาสเทลสวยเป็นแบบผิวๆเดินกุยกลายดาราโรงเรียนปิดรถเลยไม่ติดอ้าวหรอวันนี้วันอะไรอะคะ
เขาน่าจะมีแผ่นรับรอง
นี่เด็กนักเรียนนี่ไงอ๋อ
ไม่มาเป็น feel ดารา
นี่มันไม่ใช่เด็กนักเรียนนะ
เอาไม่ใช่
เธอไม่ค่อยสวยอยู่แล้ว
ปิดอะไรอะวันอะไรอะ
วันอังคารวันไม่ในวันอะไร
วันนี้วันอะไรเดี๋ยวขอเปิดเข้าไปดูก่อน
ปิดเทอมเหรอ
ไม่สิปิดเทอมเลยล่ะเขาเพิ่งเปิดกับปิดเทอมวันนี้วันอะไรอะคะคุณ
เออแต่มันก็จะปิดเทอมแล้วพี่อะ
มันปิดเดือนหน้า
มันจะปิดเทอม
ใช่
ไม่ใช่หรอ
แล้วเนี่ย
ใกล้จะปิดเทอมแล้ว
ปิดตุลา
ทำวันนี้วันอะไรคะทุกคนค่ะ ทำไมถึงเขาปิดอ๋อโรงเรียนปิดรถเลยไม่ติดอ๋อเขาบอกโรงเรียนปิด
ปิดแล้ว
อ๋อโรงเรียนปิดแล้วตายแล้วไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเลยปิดแล้วค่ะอ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะโรงเรียนปิดแล้วปิดเทอมค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะวันอังคารใช่ค่ะวันอังคาร
เออปิดเทอมแล้ว
ปิดเทอมค่ะขอบคุณค่ะ นี่เขานั่งกันอยู่ข้างหลังแบบสวยงามนะคะปิดเทอม นะคะ พูดประกรณ์สักหล่อบางโรงเรียนก็ปิดค่ะอ๋อโอเคโอเคเด็กๆเริ่มสอบทยอยปิดเทอมกันแล้วตอนนี้นะคะ
แล้ววันนี้เรามาบรรยายให้
น่าจะเป็นคนมีอายุมีการทำงานไม่ใช่มีการทำงานคนทำงานพี่แพรรี่สวยจังโอ๊ยอย่าไปหาชมหาเลยค่ะตื่นมาก็ไม่ได้จะสวยอย่างนี้หรอกค่ะ
กัน
ตื่นมาหล่อไงก็ตื่นมาหล่อไงยังพูดไม่จบเลยขำอะไรอะปกรณ์ก็ตื่นมาหล่อพอแต่งหน้าสวยไงเข้าใจปะ
ตลก
เข้าใจไหม
มีการด่าแล้วชมในหลังนะ
อ้าวก็ตื่นมามันจะสวยที่ไหนแล้วตื่นมาก็ต้องหล่อสิเพราะเขาไม่ได้ใส่วิกเนาะ
ให้มันดูเบาลงนิดนึง
น้องฟอร์ดหล่อจัง เฮ้ยหล่อว่ะเฮ้ยหล่อว่ะเฮ้ย
เดี๋ยวแอบกัดอีกด้วยนะ
เฮ้ยหล่อว่ะหล่อหล่อหล่อ
พอชมเสร็จแล้วก็จะด่านิดนึง
หล่อหล่อ
เอาไปไร
เหรอ
โดนเตือน
เหรอเหรอ
โดนเตือน
โดนเตือน โดนเตือนเพราะอะไรอ่ะโดนเตือนเพราะประกรณ์แน่เลยอ่ะ
อ่านดูสิพี่กออ่านดูเด็กแดงๆอ่ะเห็นไหมไอ้แดงๆอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันบอกว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนขอดูก่อน
ก่อกวนเหรอ
มันบอกว่า
แล้วนี่แหละคำพูดไม่เหมาะสม
ไม่เขาบอกว่าบางคนอาจจะรู้สึกไม่สบายใจ
เห็นไหมล่ะ
โอ๊ยไม่สบายตัวไม่สบายใจอะไรกันคะหัดยอมรับความจริงกันบ้าง พูดความจริงก็ไม่ยอมรับความจริง วุ่นวายแค่บอกไม่สวยเท่านั้นแหละ
มันเข้าข่ายการบูลลี่
เว้ยฉันไม่ได้บูลลี่ฉันพูดความจริง ดูมีคนขำด้วย
โดน
อยากเห็นน้องก๊อฟตอนแต่งหน้าจ้าอ๋อเดี๋ยววันหลังไลฟ์สดเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดแต่งหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวปิวดิฉันชินแล้วค่ะรอบนั้นปิวไปเกือบ2 อาทิตย์
วันที่ไปงานบวช
<laughs> วันที่ไปงานบวชฟอร์ดอะ
เยอะนะ
จริงนอยอะแล้วคนดูเยอะด้วยตอนนั้นน่ะชอบพี่แพรรี่กับฟอร์ดติดตามมานานมากนะ
กี่ปีแล้วครับ
พี่ฟอร์ดพี่ฟอร์ดเกิดวันไหนคะติดตามมาฟอร์ดเกิดวันไหน
ถ้าติดตามมานานต้องรู้ว่า
พี่แพรรี่เกิดวันไหนคะเห็นไหมถ้าติดตามมานานต้องรู้ นะใกล้วันเกิดแล้วด้วยเห็นไหมคุณตั้งแต่เป็นพระ ตัวเป็นชีมาตอนเนี้ยเห็นไหมล่ะชุดขาวอยากเห็นน้องฟอร์ดใส่ชุดหมอลำอุ้ยคงหล่อเนาะถ้าฟอร์ดใส่ชุดหมอลำอะเนาะเออแล้วพี่แพรรี่ใส่หมอลำที่ว่าเป็นกระจังสูงเนาะ
แพรรี่เกิดวันที่2 ธันวาคม
เปิดผ้าม่านกัน
เฮ้ยเอาสิใส่ที่มันเป็นกระจังสูง
เนาะ
เนาะแล้วพี่ฟอร์ดก็ใส่เป็นแบบว่าหมอลำที่เป็นแบบว่าชุดหมอลำอ่ะ
แพรรี่น่าไปสักหนึ่งเนาะ
มา
9 สิงหาว้าย2 ตุลาถูกต้องใครอ่ะ9 สิงหาเหรอของฟอร์ดเหรออุ้ยถูกอ่ะ9 สิงหา กับตุลาอุ้ยเก่งมากเลย
แพรรี่เกิดวันที่2 ธันวา
ไม่ใช่สิตุลานี้แล้ว
เอาเหรอ
อุ้ย9 สิงหาอุ้ยถูกทุกคนถูกมากเก่งมากค่ะแฟนคลับที่แท้จริง
หากินคุ้นเคยนี่มีแต่สารทั้งนั้นอันนี้เนี่ย มีสาร
ฟอร์ด9 สิงหาพี่แพรรี่2 ตุลาเห็นปะล่ะพี่ต่อย
ไม่ใช่พี่แพรรี่ไม่ให้2
ชีวิตแม่ค้าหุ่นหมี2
ตุลา
<laughs> ตุลาบางคนก็ตั้งชื่อเนาะดิฉันก็ไม่ค่อยอยากจะอ่านเท่าไหร่ฉันกลัวปิว
ทำไม
<laughs> ชื่อบางคนก็แบบว่าเนาะ นะคะอ้าวพี่ตาไม่แวะซื้ออันนี้เอากินเหรอ
มันไม่มีจ้ะเขาน่าจะเลี้ยงมีข้างใน
อยากเห็นพี่แพรรี่ไปขึ้น
ขึ้นไหนขึ้นศาลเหรอ
พอค่ะพักก่อน
พักก่อนปีนี้พักก่อนปีหน้าก่อน
เอา ปีหน้าว่ากันใหม่เหรอ
ปีหน้าไม่เยอะ
ปีนี้ขอบคุณค่ะปีหน้ามากันมาใหม่
แต่ว่าปีเนี้ยตั้งแต่คนนั้นไปอ่ะเงียบเลยนะ ตั้งแต่โดนผลักไป
โอ๊ยอย่ามาพูดอะไรในไลฟ์ฉันนะ
ก็คนอื่นเขาสู้แล้วไหม
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง คุณค่ะอย่าไปฟังอะไรที่มันไร้สาระนะคะฟังดิฉันดีกว่าค่ะ ฟังอะไรมันจะลงหู
หนักกว่าเดิมอีก
จะลงใจ นะคะ
สนใจพิมพ์รหัสนะคะ
มาล่ะเริ่มเปลี่ยนแล้วตอนนั้นก็เป็นขอบคุณที่อะไรนะสนใจทักแชทนะคะสนใจทักแชท สนใจทักแชทขอบคุณที่อุดหนุนค่ะสนใจทักแชทตอนนี้พิมพ์รหัสกดหนึ่ง
อุดหนุนค่ะ